ครับผมสวัสดีครับมามาเจออีกแล้วนะครับกับผมนะครับเอกไพรัชเมืองนนท์นะครับวันนี้แล้วก็จะมีพระดีๆมาแนะนำกันนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของอ่าพระสมเด็จนะครับเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับก็นำพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับหลวงปู่หินมาให้ชมกันนะครับ วันนี้เนี่ยองค์นี้นะครับผมนำมาให้ชมสององค์เลยนะครับวันนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยนะฮะเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับหลวงปู่หินพิมพ์เจดีย์นะอ่าแต่ด้านขวาเนี่ยก็เป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกันนะครับแต่เป็นเจดีย์เล็กนะครับเอามาให้ชมกันทั้งสอง สอง สองพิมพ์เลยนะครับซึ่งทั้งสององค์เนี่ยนะฮะสร้างอยู่ปีสองสี่แปดแปดนะ อยู่ในยุคสองสี่แปดแปดเช่นกันอ่ะเดี๋ยววันนี้ มาส่ององค์นี้ก่อนมาส่ององค์นี้ก่อน นะครับมาส่ององค์นี้ก่อนองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ เป็นเขาเรียกว่า อันนี้องค์เนี้ยเป็น rare item ของผมเลยนะครับเป็นพระที่หายากองค์หนึ่งเลยนะฮะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ก่อนนะฮะด้านหน้านี้นะครับพิมพ์เจดีนะครับหรือบางคนเขาจะเรียกว่าพิมพ์เจดีเกตเอียงนะครับอ่า แบบนี้นะฮะ ซึ่งองค์นี้นะครับเป็น rare item ของผมเลยนะครับหายากมากนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ด้านหลังมีการปั๊มตาวัดระฆังด้วยนะอย่างนี้นะก็ พอฟังจากทางพี่ๆนะครับ อาจจะมีช่วงที่ หลวงพ่อเนี่ยมีงานนะครับหรือออกงานหรือออก อ่า แจกพระนะครับก็เลยปั๊มระฆัง ปั๊มรูประฆังนี้ไปด้วยนะ องค์นี้นะก็ถือว่าเป็น rare item ผมเลยนะครับเพราะว่าที่ผมเก็บพระสมเด็จวัดระฆังหลวงปู่หินมาเนี่ยมีองค์นี้องค์แรกนะครับที่มีปั๊มนะ <laughs> ก็เลยเก็บไว้นะองค์นี้อยากเก็บไว้นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ทรงที่สวยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงที่สวยนะครับ อ่าทรงเจดีย์แบบนี้นะครับก็ลักษณะ พิมพ์นะครับก็จะเป็นลักษณะของเจดีย์นะโค้งขึ้นไปนะ เห็นไหมโค้งขึ้นไปตรงนี้จะเป็นฐานเจดีย์นะแล้วก็เป็นโค้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ มีความชัดเจนนะครับมีความลึกเห็นไหมดูจากเงานะฮะมีความลึกมีความชัดเจนนะครับของพิมพ์ทรงนะครับ อ่าสวยงามมากนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยองค์หนึ่งนะครับ อ่าด้านหลังแบบนี้นะครับ อ่า นะครับมาดูพิมพ์ทรงองค์นี้กันบ้างนะครับ องค์นี้นี่เจดีย์เล็กนะครับก็พิมพ์ทรงจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลักษณะจะย่อมลงมาหน่อยเป็นองค์เล็กหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับลักษณะเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยมนี้นะครับเป็นเจดีย์แบบนี้เหมือนกันขึ้นมาเหมือนกัน นะครับอ่า ด้านหลัง องค์นี้ไม่มีปั๊มนะฮะน่าจะ แต่ว่ามีคราบนะครับมีคราบของการใช้นะอันนี้เจ้าของเก่าไม่รู้ไปแปะอะไรมา <laughs> นะฮะ ก็เป็นเป็นพระที่สวยอีกอีกแบบหนึ่งนะครับสวยนะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาส่องให้ดูกันดีกว่ามาส่องให้ดูกันดีกว่านะว่า พิมพ์ทรงชัดๆเป็นยังไงนะมาส่องให้ดูกันพิมพ์ทรงชัดๆนะอ่ะองค์นี้ก่อนเลยนะครับ ส่องให้ดูใบหน้ากันก่อนนะโหนี่ใบหน้าสวยๆเลยนะครับตรงนี้นะครับเกศติดชัดมากนะครับ โอ้โหนี่องค์พระนะฮะ เป็นมิติมากนะครับมือบิดมาอย่างนี้นะสวยงามมากนะครับอย่างนี้พิมพ์ทรงนะครับ เห็นไหมฮะ หัวเข่าแบบนี้นะโอ้โหพิมพ์อย่างนี้นะแหม นี่ดูฐานนะครับดูฐานนะฮะ คมๆแบบนี้นะ คมๆแบบนี้เป็นมิติอย่างนี้ไหมเห็นไหมผมเอียงหน่อยนี่เป็นมิติขึ้นมาเป็นสันเป็นเป็นมุมภาพเลยนะครับของเก๊ของเลียนแบบเนี่ยก็จะตื้นๆนะพี่นะ ของเก๊ของเลียนแบบก็จะตื้นๆไม่ชัดเจนไม่คมชัดแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูนี่สองตรงนี้นี่ เห็นไหมตามซุ้มนี่นะครับเห็นเป็นขอบขึ้นมาเลยนะตามซุ้มนี่เป็นขอบขึ้นมาเลย นะครับก็เป็นแบบฉบับของ พระวัดระฆังนะฮะแต่เป็นพระวัดระฆังหลวงปู่หินนั่นเองนะฮะ อ่าพิมพ์ทรงแบบนี้นะอ่ะมาเทียบกันกับพิมพ์ทรง พิมพ์นี้บ้างนะครับพิมพ์ทรงพิมพ์นี้นะเทียบกัน นะครับก็จะเป็นย่อมลงมาหน่อยนะย่อมลงมาหน่อย นะครับอ่า เห็นไหมมีมิตินะองค์นี้มีมิติองค์นี้ได้เนื้อนะเนื้อสวยนะองค์นี้โอ้โหชัดเจนมากนะเนื้อเนื้อสวยมากองค์นี้ นะครับองค์นี้ได้เนื้อสวยนะ แต่ว่าเห็นไหม ความตื้นนะครับอ่าความความลึกสิไม่ใช่ความตื้นนะครับมีมิติเห็นไหมพอเราผมส่องกับแสงไฟอย่างนี้นะครับเป็นมิติขึ้นมาเลยเห็นไหม มีความเป็นเจดีย์ขึ้นมานะครับมีความเป็นมีสัน มีสันมีมิตินะครับคนที่สร้างเนี่ยหลวงปู่หินเนี่ยก็จะมีเรื่องของทักษะหรือว่า ศิลปะความรู้ที่นำมาสร้างองค์พระอย่างนี้นะฮะจะได้ได้องค์พระที่สวยออกมาแบบนี้นะครับ อ่านะฮะ โอเค หลังจากที่เราดูพิมพ์ทรงแล้วเรามาเจาะดูเนื้อกันดีกว่านะ เนื้อสององค์นี้นะคนละโซนเลยนะนะครับคนละโซนเลยนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีละองค์นะว่า โซนมีโซนเนื้อที่แตกต่างกันนะครับยังไงบ้างนะฮะ แต่เป็นปีเดียวกันนะแต่โซนองค์คนละโซนกันนะครับอ่ะ มาดูอย่างนี้นะ นี่องค์นี้นะครับ ดูเนื้อแล้วเนี่ยนะครับ ผิวเนี่ยมีฟองเต้าหู้บางๆนะเห็นไหม ผิวนี่มีฟองเต้าหู้บางๆนะครับน่าจะผ่านการแช่น้ำมนต์มาบ้างนะฮะ เห็นไหมน่าจะผ่านการแช่น้ำมนต์มาบ้างนะครับมีฟองเต้าหู้บางๆนะครับมองเห็นทะลุเห็นมวลสารนะ มวลสารแบบนี้นะเม็ดฟ้าๆอย่างนี้นะเม็ดดำเม็ดแดงอย่างนี้นะฮะที่อยู่ได้ในเนื้ออย่างนี้มองเห็นได้ได้ง่ายนะครับ ปะปลายแบบนี้นะอย่างเงี้ยทำให้เรามองเห็นภาพเลยนะว่าอ๋อโอเคอย่างนี้ นะครับ เนื้อหามวลสารแบบนี้นะโอเคเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่หินเลยนะฮะเห็นไหม มีคราบฟองเต้าหู้บางๆนะฮะผ่านการเขาเรียกว่าผ่านการแช่น้ำมนต์มาบ้างนะบางๆนะครับ อ่าดูด้านหลังกันบ้างเนื้อหามวลสารด้านหลังนี้นะครับ เห็นไหม เอกลักษณ์มากๆนะครับของ ปู่นาคจะไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะคนละเนื้อกันนะครับ ของหลวงปู่นาคจะคนละเนื้อกันนะไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะอ่าถ้าเนื้อแบบนี้นะออกเป็นฟองเต้าเป็นเขาเรียกฟองเต้าหู้อย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นเนื้อของโซนเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่หินเท่านั้นนะครับ จะแตกต่างกันนะฮะนักเล่นหรือว่านักสะสมนะครับที่เขาสะสมหลวงปู่หินหลวงปู่นาคเนี่ยก็จะทราบกันดีเรื่องของความแตกต่างกันในเนื้อนะฮะมีเนื้อหามวลสารที่แตกต่างกัน นะครับอ่ะมาดูองค์นี้บ้างนะครับองค์นี้นะเจดีย์เล็กนะ เจดีย์เล็กองค์นี้เนี่ยโหชอบจริง นะองค์นี้เนี่ยเนื้อหาจะจัดมากนะ เห็นไหม น่าจะผ่านการแช่น้ำมนต์อยู่พอสมควรนะฮะอย่างนี้นะฮะน่าจะผ่านการแช่น้ำมนต์โอ้โหดูเนื้อเนี่ย อันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงนะเนื้อสวยจริงอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันเล่นหาไม่ถูกแล้วนะครับพี่ ปัจจุบันเล่นหาไม่ถูกแล้วนี่นี่มีมวลสารเก่าด้วยเห็นไหมนี่ใต้ฐานนี่นะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู อย่างนี้นะฮะ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับขององค์พระนะครับเนื้อหามวลสารนะครับก็จะมีมวลสารเก่าอย่างนี้ปะปลายอย่างนี้เห็นไหมสองด้านนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ ผมส่องให้ดูนะครับ นี่ อย่างนี้นะฮะอ่า เป็นมวลสารเก่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นะมองเห็นไหมมองเห็นไหมมวลสารเก่านะครับ อ่า มาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะ นี่อย่างนี้ โอ้โหอันนี้จะเป็นคราบตังอิ้วนะลอยขึ้นมาเลยนะน่าจะ ตังอิ้วพวกกลุ่มนี้นะน่าจะงอกมามาตอน เขาเรียกว่าอะไรอะตอนแช่น้ำมนต์นั่นแหละนะฮะตอนแช่ตอนแช่น้ำมนต์นะ ก็จะดันขึ้นมาเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะ เป็นธรรมชาติมากๆนะครับเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ไม่ใช่กาวนะอันนี้ทีแรกผมคิดว่าไม่เขาแปะกาวหรือเปล่านะเป็นกาวเก่าที่เขาไปแปะตามกรอบตามอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะ ผมดูแล้วน่าจะเป็นลักษณะของ ลักษณะของคราบ คราบน้ำคราบนี่แหละผิวเต้าหู้นี่แหละฮะ จากการแช่น้ำมนต์โหด้านหลังตรงกลางนี้โหสวยเลย ลักษณะเหมือนเหมือนผ่านการใช้มาบ้างนะอย่างนี้นะ แต่ไม่รู้ไปแปะตรงไหนนะ <laughs> มีรอยแปะอยู่นะอย่างนี้นะ นะฮะด้านหลังนะ เออ มีมวลสารนะฮะอย่างนี้นี่นี่นี่มีรอยมวลสารอย่างนี้นะครับ ชัดๆอย่างนี้นะครับเป็นเสน่ห์มากๆนะฮะของ พระสมเด็จกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ อ่า คราวนี้ คราวนี้เรามาดูนะครับหลังจากที่เราดูพิมพ์ทรงแล้วดูเนื้อแล้วนะฮะเนื้อหามวลสารแล้วนะครับก็จะมาดูเรื่องของวิธีการตัดขอบข้างบ้างนะครับ วิธีการตัดขอบข้างของปี สองสี่แปดแปดเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัดขอบข้างปีอื่นๆ เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า จะเป็นการตัดแบบคว่ำหน้าซะส่วนใหญ่นะเป็นการตัดคว่ำหน้าซะส่วนใหญ่นะครับขี้ก็จะไปเกิดด้านหน้านะ ครีบเนี่ยอย่างนี้ครีบจะไปเกิดด้านหน้านะครับเพราะมีการตัดแบบนี้ ตัดชุบลงข้างหลังให้คว่ำหน้าอย่างเงี้ยครับตัดขึ้นไปนะครับครีบก็จะไปเกิดด้านหน้านะฮะ เห็นไหมฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะมีน้อยหน่อยอันนี้มีน้อย อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นชัดเลยฝั่งนี้เห็นชัดหน่อย นะครับมีเกิดเป็นครีบฝั่งนี้เพราะว่าเป็นเราเราตัดเนี่ยตัดฝั่งหลังเนี่ยชึบไปถ้าเป็นปีอื่นเนี่ยนะฮะเป็นปีอื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะตัดฝั่งหน้าเข้ามานะครับแต่ว่าปีนี้ปีแปดแปดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ครีบมันจะไปอยู่ด้านหน้าอ่าครีบจะไปอยู่ด้านหน้า อ่ะ ผมส่องให้ดูดีกว่าส่องให้ดูอีกทีชัดๆอย่างนี้ชัดๆจะเห็นครีบอย่างนี้เห็นไหมเป็นครีบขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ จากการตัดนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์นี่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 อย่างนี้อย่างนี้อ่าโห ตรงนี้นะครับเป็นครีบขึ้นมาจากด้านหน้านี่นะฮะนี่นี่นี่ นี่เป็นครีบขึ้นมาอย่างนี้ มองเห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวผมผมชี้ให้ดูอีกทีนะ จินตนาการนะครับพี่ครับจินตนาการนะเวลาเราคว่ำหน้าองค์พระแล้วเราตัดตรงนี้นะจึ๊บ นะครับนี่จะเป็นขอบเนื้อจะเป็นปิ้นอยู่ด้านหน้าอย่างนี้เห็นไหม อ่าขอบเนื้อจะเป็นปิ้นอยู่ด้านหน้านะครับเวลาที่เราพิจารณาเนี่ย เวลาเรามองหน้าด้านพลิกข้างอย่างนี้นะครับลักษณะองค์พระเนี่ย ก็จะเป็นสันแบบนี้ ก็จะเป็นแนวอย่างนี้แนวลาดมาอย่างนี้นะฮะ เป็นแนวลาดแบบนี้นะฮะ อ่าจะไม่จะไม่เหมือนกับ จะไม่เหมือนกับ พิมพ์อื่นๆนะที่จะตัดจากด้านหน้านะ ก็จะเป็นลาดไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าตัดจากด้านหน้าเนี่ยก็จะก็จะโค้งไปอีกฝั่งหนึ่งแต่อย่างเงี้ย เป็นเอกลักษณ์ของปีแปดแปดนะครับแต่เป็นด้านหน้าเนี่ยมองด้านหน้าองค์พระนะครับก็จะเป็น slope อย่างนี้นะ อ่าเนื่องจากว่าเขาตัดจากด้านหลังนะอ่าเห็นไหม นะอ่ะมาดูอีกองค์นึงองค์นี้นะครับแปดแปดเหมือนกันนะพิมพ์เจดีย์นะครับ เห็นไหมนี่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  นี่นี่นี่ด้านข้างตรงนี้นะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูก่อนนะ นี่ครับขึ้นเป็นสันนี้เลยนะเห็นไหม เพราะว่าเขาตัดฝั่งนี้ไงตัดฝั่งหลังจึ๊บเข้าไปจะเป็นขึ้นเป็นสันนี้ อ่าเดี๋ยวส่องให้ดูส่องให้ดู เห็นไหมเป็นเป็นเป็นครีบขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ <coughs> เป็นครีบเป็นสันขึ้นมาเลยนะ อ่าวิธีการดูอย่างนี้นะครับ อ่า สรุปโดยรวมอย่างนี้นะฮะเนื้อพิมพ์ทรงสำคัญนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับเนื้อหามวลสารก็สำคัญนะครับเรื่องของ ค่าฟองเต้าหู้นะฮะเรื่องของอ่า เม็ด มวลสารนะฮะที่ปะปายอยู่ในองค์พระนะครับกระจายกระจายทั่วๆองค์พระนะครับแล้วก็สามก็คือเรื่องของวิธีการสร้างนะครับวิธีการสร้างวิธีการขอบตัดนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับกับพี่ๆบ้างนะครับยังไงก็ต้องขอฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับทาง YouTube นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็เรายังมีนะครับ Facebook Fanpage นะครับ เอกไพรัชเมืองนนท์นะ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดนะครับ ทุกวันพุธและวันเสาร์ นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มนะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน หวังว่าวันนี้คลิปนี้คงได้ประโยชน์กันนะครับ เรียนรู้พระเครื่องไปด้วยกันนะครับ ศึกษาพระเครื่องไปพร้อมกันกับผมนะครับ เอกไพรัชเมืองนนท์นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย